สำหรับพวกเราฤดูกาลกินเวลาหลายยุคสมัย และเมื่อฤดูแห่งสงครามมาเยือนโลกใบนี้เราก็โต้กลับ แต่พอศัตรูพ่ายแพ้ พวกเราก็นิ่งเฉยจนรากงอก ยามนี้ โลกลุกเป็นไฟอีกครั้ง ภัยร้ายที่เราเคยเผชิญกลับทรงพลังขึ้นกว่าที่เคย และถ้าไม่มีใครหน้าไหนคิดจะหยุดยั้งพวกมัน ข้าคงต้องแสดงให้พวกตัวปัญหาได้เห็น ว่าไม้แก่อย่างข้าน่ะ มันดัดยาก